การถวายสังฆทาน ในทางพุทธศาสนานั้น ก็จะมีจตุปัจจัยทายธรรมหลายอย่าง มีข้าวของ จะจตุปัจจัยสี่ก็คือมีสิ่งที่สามารถถวายพระสงฆ์สามเณรได้ ก็ของที่ท่านใช้ มีสบงจีวรมีผ้าสังฆติ และมีอาหารการกินตลอดถึงที่อยู่ที่อาศัย อันนี้เป็นที่สามารถถวายได้ ทีนี้เมื่อการถวายทานแล้วนั้นจะได้อานิสงส์อย่างไรบ้างนั้น เพราะการถวายทาน ก็มีหลายลำดับ ถ้าถวายของที่พระสงฆ์ใช้จะเป็นจตุไทยทายธรรมเหล่านี้ก็เป็นวัตถุทานการถวายอย่างนี้นั้นตัวเองก่อนจะถวายก็ตั้งใจถวายขณะถวายก็พอใจถวายเมื่อถวายไปแล้วก็เป็นความพอใจอานิสงส์ที่จะเกิดนั่นหมายความว่าผู้ถวายแล้วย่อมจะได้มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติคำว่ามนุษย์สมบัติหมายความมันจะได้สิ่งที่ตนเองปรารถนาอย่างไรอย่างที่ว่าคนไหนที่ให้ทานเนี่ยให้ไปให้ไปคนนั้นก็จะเป็นที่รักที่ชอบใจของคนอื่น พร้อมกันนั้นก็คนถามบนนั้นก็จะมีจิตใจบริสุทธิ์สะอาดผ่องใสมีอริยทรัพย์เกิดขึ้นภายในอยู่ตลอดเวลา อย่างทานละไมศีลละไมภาวนาไมเนี่ยโดยเฉพาะทานเนี่ยถ้าเราให้ไปแล้วก็เรียกว่าเราสร้างอริยทรัพย์ คือทานเนี่ยให้เข้าของเงินทองเป็นคนเมตตากรุณาต่อบุคคลอื่น ทานเมื่อทานไปแล้วก็จะเกิดผลขึ้นเป็นแบบเป็นนามธรรม คำว่านามธรรมหมายความว่ามันเกิดขึ้นทำให้ใจของคนที่ทำนั้น บริสุทธิ์สะอาดมีความสุขความเจริญจะปรารถนาทำอะไรก็สำเร็จตามความประสงค์อันนี้ก็เป็นอานิสงส์ของทานประการหนึ่ง เพราะฉะนั้นคนที่มีให้ทานอยู่ตลอดเวลาก็เป็นที่รักชอบใจของคนทั่วไป มีมิตรมีสหายมากมาย ปราศจากเวรปราศจากภัย เพราะไม่ได้ทำเวรทำภัยอะไรมาอันนี้ประการหนึ่ง และพร้อมกันนั้นก็ตัวเองก็จะมีความสุขใจว่าได้ให้ของต่างๆไปแล้ว ใจของคนที่ทำให้แล้วก็ย่อมมีอริยทรัพย์ภายในคือบุญ ติดตัวอยู่ตัวเองอยู่ตลอดเวลา ว่าจะอริยทรัพย์ไปเข้าทรัพย์ภายใน ทรัพย์ภายในจะเกิดได้ก็ต้องอาศัยทรัพย์ภายนอกเป็นผู้นักเสียสละ เข้าของเงินทองสิ่งต่างๆให้คนอื่นให้รับความสุข อันนี้แหละเป็นผลของการทำความสุขในชาตินี้ ส่วนชาติหน้านั้นบุญกุศลที่ทำไปแล้ว ก็จะติดตามคนนั้นทุกหนทุกแห่งเมื่อจะตายก็ นึกถึงทานนึกถึงศีลนึกถึงภาวนาที่ทำไปแล้วก็จิตมันก็บริสุทธิ์สะอาดก็จะไปสู่สุคติดกสวรรค์สมความปรารถนาที่เราต้องการ เพราะฉะนั้นความสุขนี่แหละเป็นผลของการให้ทาน สุขทางกายสุขทางใจต้องปรารถนาสิ่งใดก็ได้สมความปรารถนาด้วยอาศัย อธิษฐานที่ทำไปแล้ว อธิษฐานจึงว่าคนที่เกิดมาจะไม่เหมือนกันที่ไม่เหมือนกันก็เพราะว่าการทำทานมาแล้วจะมีอานิสงส์ต่างกัน บางคนที่เกิดมาแล้วก็มีฐานะดีไม่ต้องไปทำมาหากินอะไรมากมายก็มีเงินมีทองใช้ เกิดในสถานที่ดีอยู่ดีอันนั้นก็อานิสงส์ผลของ การให้ทานที่ชาติก่อนเคยทำไปแล้ว มาทำถึงชาตินี้ก็ทำอะไรก็สะดวกสบายอันนี้เป็นผลของการให้ทานประการหนึ่ง เพราะฉะนั้นการให้ทานนี้มีมากมาย ที่จะ รับผล เหตุนั้นพระพุทธเจ้าก็ดีพระสาวกก็ดีท่านได้พ้นจากทุกข์กับพระธรรมทานธรรมศีลมาแล้ว เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าการให้ทาน เป็นการทำได้แต่ก็ไม่พอใจทำแล้วก็มีความสุขใจอันนี้เป็นประการที่เห็นสำคัญง่ายๆเมื่อเราทำแล้วเราก็มีความสุขนี่เรียกอานิสงส์ของการให้ทานในชาตินี้ เหตุนั้นพระพุทธเจ้าจึงกล่าวว่าการให้ทานนั้นย่อมจะได้ทรัพย์สมบัติ ถ้าให้ทานอีกประการหนึ่งถ้าชักจูงคนอื่นให้ด้วยเราก็จะบริวารสมบัติจะไปที่ไหนมาที่ไหนเราก็จะมีเพื่อนฝูง มิตรสหายมากมาย นี่ประการหนึ่งก็ลงความว่าให้ทานนั้นนะย่อมจะทำคนนั้นไปสู่สุคติสวรรค์ได้ ชาตินี้ก็มีความสุขจากชาตินี้ไปสู่ชาติหน้าก็มีความสุขสมความปรารถนาทุกประการ